ค่ะเกมนี้เราค่อนข้างออกตัวได้ช้าค่ะเอ,อ่อด้วยสภาพร่างกายเราที่แบบอาจจะเจอศึกหนักมา2ส,สนามค่ะก็เลยแบบทําให้เราแบบออกตัวได้ค่อนข้างช้าในในแมตชนี้ค่ะหนูว่าเขาคือเขาตั้งใจที่จะมาแก้เกมเราแบบอย่างดีมากๆคือแบบตั้งใจที่จะมาเอาแมตชนี้เลยอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ v ว L เวนแอลเขาก็คือแพ้เราไปใช่ไหมคะหนูว่าทุกๆทีกท็คือเขาพยายามแก้เกมเราคือถ้าเกิดเขาเอาชนะเราได้เขาก็คงแบบ ประสบความสาเร็จแล้วอะณณณตอนนี้นะคะหนูก็รู้สึกว่าเขาทําการบ้านมาได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วบวกกับที่เราวันนี้เราอาจจะแบบหลุดฟอร์มตัวเองไปค่อนข้างเยอะค่ะก็วันนี้ถือว่าเราเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเหมือนแบบเรายังหนืดในเนื้อไปนิดนึงในเซตสองแล้วก็เซตหนึ่งแล้วก็เซตสองค่ะเซตสามเราก็สามารถคุมเกมได้เป็นของเราแต่ว่าเซตสี่เราก็พลาดเองนิดเดียวค่ะหนูว่า อาจจะด้วยยังไงสภาพร่างกายเราด้วยมันก,ก็ก็มีส่วนตรงนี้ด้วยแต่ว่ายอมรับว,ว่าทีมแคนาดาวันนี้เขาก็เล่นดีเขาแบบจับจับทางเราได้หมดเลยแล้วก็ของเราและทีมเราก็อาจจะมีข้อผิพดพลาดอย่างที่น้องพูดไปตรงนี้ค่ะเออหนูคิดว่าวันนี้คือก็เป็นเกมที่หนักหนักเหมือนกันค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราเจอโดนแล้วเราก็พักมันมันก็ยังฟื้นฟูดได้